อ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับปฏิบัติการที่เมื่อวานนี้ เราได้เห็นจริงๆของเพื่อไทยรู้สึกเป็นวันที่3 พฤษภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3 พฤษภา
10 เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม10
อ่ะภาพต้องมาสิ10 เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม10เป็นสไตล์แบบนี้ แล้วเขามีเวทีที่ให้บรรดาสมาชิกกับสสไปรวมตัวกันแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ อ่ะภาพที่คู่ขนานขึ้นมา ของพรรคก้าวไกล กิจกรรมอะไรนะ
ก้าวไกล Big Bang ค่ะ Policy Face ครั้งที่1
ท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูเราเห็นเป็นยังไง นี่ เป็นยังไงบ้าง เปิดขึ้นมาแบบนี้เอาเฉพาะภาพกว่าเพื่อให้แสดงความคิดความเห็น เป็นยังไง รูปแบบของการนำเสนอ
ค่ะ เพราะทางของคุณพิธาคือมีโพเดียมใช่ไหมคะ มีไมโครโฟนแต่ของคุณอุ๊งอิ๊งนี่ไม่มีโพเดียม แล้วก็เป็นไมค์แบบไมค์ติดเลย ใช่ไหม
แต่มีบางช่วงก็ขึ้นมาแบบมีไมค์ติดนะ เห็นคุณสิริกัญญากระโดดขึ้นเวทีมา บางคลิปนะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นรูปแบบแบบนี้ อ้าว10 เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม10ถ้าไม่ได้ ถ้าวันนั้นรอ10 เดือนวันนี้จะเทศจะเป็นยังไงจำได้ไหม
ค่ะ
ประเทศไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำไอ้โน่นก็ยังไม่ทำไอ้นี่ไอ้นี่มันจะเกิดไหมไอ้นั่นมันจะเกิดไหมไอ้นี่จะเกิดไหม30 บาทรักษาทุกที่12 จังหวัดจะเกิดไหม ขณะที่ฝั่งของก้าวไกลเมื่อวานนี้บิ๊กแบง คุณพิธาว่ายังไงนะ
1ปีที่เสียเปล่า
นี่หนึ่งทำอะไรได้บ้าง
1 ปีที่เสียเปล่า1 ปีที่ผ่านมาต้องถามประชาชนว่าเรามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งแล้วประเทศไทยการเมืองไทยมีอะไรที่ดีขึ้นบ้างไม่ว่าจะดัชนีชี้วัดความสามารถผลสำเร็จของรัฐบาลดัชนีคอร์รัปชันดัชนีความเป็นประชาธิปไตยอันดับของประเทศไทยล้วนตกลงทั้งสิ้น ส่วนปากท้องดีที่ว่าปากท้องดีเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะให้ฟังเสียงเพื่อให้ได้อารมณ์ เนื้อหา ตอนเพื่อไทยเราก็เปิดไปครบถ้วนแล้วแต่เอาอารมณ์ บางช่วงบางตอนตอนที่บอกก็คิดถูกมากๆเลยนะ
คุณอุ๊งอิ๊งพูด
ว่า
คิดถูกเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆที่ไม่รอ10 เดือน
ขณะที่ของพิธาก็มีการบอกใช่ไหมตั้งคำถามกลับใช่ไหม ว่าวันนี้ต้องถามกันจริงๆมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างอุตส่าห์มีรัฐบาลจากการเลือกตั้งเหรอ
ถาม การเมืองไทยอะไรดีขึ้นบ้างอย่างที่บอกไปอะค่ะแล้วก็บอกปากท้องดีเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาตัวเลขก็บอกว่าต่างชาติขายหุ้นไทยเกือบ 70,000 ล้านบาทในไตรมาสแรกของปี67
ฟังเสียงดูทีละคนดู เพื่อให้ได้อารมณ์ เปิดไม่ถูกเลยทีมงาน
ต้องขอยืนยันเลยว่า เรา ตัดสินใจถูกต้อง มากๆค่ะที่เราได้จัดตั้งรัฐบาลผสม ขึ้นเมื่อ10 เดือนที่แล้วค่ะถ้าเราไม่เลือกที่จะจัดตั้ง รัฐบาลผสมแล้วเราเป็นแกนนำเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มแก้ปัญหาต่างๆที่สะสมมาเป็นเวลานานค่ะเราเสียเวลาไปแล้วเกือบ2 ทศวรรษค่ะตอนนี้เราเข้าใจดีค่ะว่าปัญหาทุกอย่างไม่ได้ง่ายแต่เรามั่นใจค่ะว่าเราจะทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็มั่นใจว่าเราจะทำให้ได้เต็ม10แน่นอนค่ะและเราก็มั่นใจค่ะว่าสุดท้ายเมื่อรัฐบาลได้อยู่ครบ4 ปีเรามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนก็จะให้คะแนนเราเต็ม10แน่นอนค่ะ การที่คู่แข่งของเราจะสร้างวาทกรรมต่างๆทำให้เราดูเป็นคน ล้มเหลวทำงานไม่เป็นหรือว่าสร้างวาทกรรมต่างๆให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราผิดคำสัญญาต่อพี่น้องประชาชนทำนโยบายไม่ได้เรื่องนั้น เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิสูจน์ใช้เวลาและใช้ผลงานและใช้หัวใจที่ทุ่มเทของเราพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะ วาทกรรมที่เคยเกิดขึ้น30 บาทตายทุกโรควันนี้เป็นยังไงคะ ไม่จริงเลยเราใช้เวลาพิสูจน์และนโยบายที่ดีของเราก็ยังอยู่คู่กับประเทศและพี่น้องคนไทยค่ะแน่นอนค่ะวาทกรรมเหล่านั้นเราจะไม่อยู่ในเกมการเมืองเหล่านั้นแต่เราจะใช้อำนาจและหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามี ตอบโจทย์เป็นเครื่องพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นค่ะ
ผมถามตัวเองว่าวาระของรัฐบาลคืออะไร อะไรคือวาระของรัฐบาลชุดนี้ Agenda-less government นึกไม่ออก แต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นที่เป็นคนที่ค้านค้านค้านคุณไม่มีคุณไม่มี แต่ตัวผมเองไม่มี อันนี้ผมก็ยอมรับตัวเองไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็ยอมรับฝ่ายนโยบายผมไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็ยอมรับพรรคก้าวไกลไม่ได้เหมือนกันว่า แล้ว political project หรือ project ทางการเมืองของคุณที่จะเอาภาษีของพี่น้องประชาชน ที่จะเอาความไว้วางใจกว่า 14 ล้านเสียงและคราวหน้านั่งมั่นใจว่าจะมากขึ้นอีกเนี่ย สงสัยคราวหน้าต้อง 270 เสียงซะแล้ว หรือจะเอา 300 เอ๊หรือ 300 มันก็ตามตรรกะนะจาก 80 กว่า คูณ 2 มันเป็น 150 กว่า มันก็คูณ 2 อีกรอบมันก็ต้องเป็น 300 สิ แต่ผมพูดนี้ไม่ได้พูดเล่นๆไม่ได้พูดเพื่อที่จะเข้าไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีวาระที่ต้องการจะขับเคลื่อนแล้วมาพูดกับพวกท่าน เพราะว่าถ้าผมมีวาระท่านเห็นด้วยท่านไม่เห็นด้วยท่านพูดได้ท่านอยากจะเข้ามาช่วยวาระไหนท่านเข้ามาช่วยได้อันนี้คือความเชื่อมั่นระหว่างประชาชนกับรัฐบาลอันนี้คือ social bond ระหว่างประชาชนกับรัฐบาล 4-5 กระทรวงมารวมเป็นวาระเดียวกันอันนี้คือแนวคิดแบบพรรคก้าวไกล ที่มันถึงต้องมีการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่ ไอตอนที่มันเป็นประเทศไทย 4.0 ทุกกระทรวงของงบมาขอสร้างถนนภายใต้ Thailand 4.0 ขอเปลี่ยนการสัมมนาภายใต้ Thailand 4.0 แต่ละกระทรวงทุกคนต่างคนต่างคิดแล้วก็มาเหมือนกันตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับทุกอย่างเป็นซอฟต์ภายใต้ซอฟต์พาวเวอร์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 หมดเลยมันก็เปลืองภาษีพวกท่านถูกไม่ถูก แล้วมันก็แก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้ถูกไม่ถูก มันถึงต้องเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง เอาปัญหาของประเทศมาเป็นที่ตั้งแล้วเรียงลำดับความสำคัญแบบนี้แล้วทำเป็นกระปิดกระปอยไม่ได้ทำนิดๆหน่อยๆไม่ได้มันต้องทำแบบบิ๊กแบงทำแบบพร้อมๆกัน ทำแบบคู่ขนานไปพร้อมกันประเทศไทยถึงจะเปลี่ยนไปในอนาคตได้
นี่ ท่านผู้ชมจะเป็นผู้วินิจฉัย ไม่ใช่วันนี้
ค่ะ
อีก3 ปีกว่า เพราะทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เชื่อมั่น วาทกรรมที่พยายามจะสาดใส่ว่าไม่ทำตามสัญญา ให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์
อืม
ใช้หน้าที่อำนาจที่มีอยู่ทำงานแล้วก็รอดูผล เชื่อว่าประชาชนจะให้คะแนน ให้โอกาส ขนาดที่คุณพิธาบอกวาระคืออะไร ที่ทำมาเนี่ยคืออะไร
อืม
ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็บอกครั้งหน้า270ไหม
อืม
ครั้งหลังสุดได้151ใช่ไหม
ค่ะหรือเอา300เลย
เอาหรือเอา300เลย
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมจะเป็นคนให้คำตอบ